EA Sports. It's in the game.
เอาละวันนี้อยู่เกม FC Mobile Let's go มา วันนี้จะมาลงแรง FC Mobile กันนะครับผม Let's go กดเลย ไหนวะ คนไหนต่อวะ คนนี้เด็ก นี่ ไป ไปไงวะ เจอกับอะไร เจอกับอะไร
Hello, motherfucker.
ลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูล
What did he say?
ต้องแม่งเหอะ What the fuck แม่ง แม่แดกจริง เอ้ย โดนหลอก บิดมาต่อ เออนั่นแหละ กันดีกันดี สวย น่ารักสวย
One hour later.
บาดาโด หาเล่น หาเล่นกู อ้าว หมดเวลา ขอครึ่งสอง อุ้ย หาเล่นหลอกว่ะ มา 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 มา
Copio.
บาดาโด โอ้โห สัตว์ไกล เออ อย่านะ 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 เอ้ย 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 ดำหน้าปะ กูดำหน้า จุดเดือดดีเลย มันพลิกได้ยิงได้เลย แต่มันไม่ยิงมันส่งอีกที โดน เดี๋ยวโก้ไล่ไล่ไล่ เดี๋ยวพี่โก้ ไล่ไล่ ไอ้ก้า ไอ้เส้นมันส่งผิดแล้ว มันส่งผิด เอ้า จบแล้ว ตอนแรกเสมอไป ตาที่สอง อาร์เซนอล
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
โต้ไอ้ที่อยากใจ กูได้แค่หลุยส์ฟิโก้เลยว่ะ สุดไปละ
Copio.
อุ้ย หาเล่นยิงได้เว้ยลูกแรก มาเว้ย มาเว้ย อะไร เออ อะไรวะ เออ เอ้า ไม่เข้าเฉย ประตูเซฟ อีห่า <laughs> เยอะ เออ เหมือนตัวมั่วชิบหายเลย <laughs> แม่งกดไลค์ให้กูเลย ก็วันดีครับ <laughs> เอียโดนเลยกู ซาร่า ซาร่าวิ่งเร็วเกิน ซาร่า เอ้ย ซาร่า เอ้ย นี่ไงกูเตะแล้ว ไม่ต้องมา ตายเพราะซาร่าอย่าเวน มันก็เปิดสูงเลย ไม่เปิดไม่ถึงเลยวะ จับมือด้วย
จัดมาดิ